สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมา พูดถึงการจัดวาง ตำแหน่งของไฟล์ต่างๆที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่ง บางครั้งเนี่ยเราจะแยกส่วนต่างๆนะครับในการทำงานในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับว่า อาจจะจัดเป็นกลุ่มของงานนะครับ แต่คอมพิวเตอร์บางเครื่องจะถูกตั้งค่าเอาไว้นะครับ ไม่ให้มีการ จัดตำแหน่งได้นะครับ หมายถึงไม่สามารถที่จะเอาไปวางในส่วนต่างๆของเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ อันนี้เนื่องจากการตั้งค่าของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าหากว่าเราจะเปลี่ยน การตั้งค่านะครับ เพื่อที่จะให้จัดวางตามตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็วิธีการง่ายนิดเดียวครับ ให้เราคลิกขวานะครับ ตรงบริเวณ ของเครื่อง ที่หน้าจอของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับคลิกขวา แล้วก็ ไปเลือกที่ View นะครับ ไปเลือกที่ View เมื่อเลือกที่ View ก็จะมีตัวเลือกเพิ่มเติมขึ้นมาทางขวามือนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีคำว่า Auto นะครับ ตรงนี้ Auto Icon อะไรตรงนี้ครับ มันติ๊กถูกอยู่นะครับ Auto ก็คือมันจะจัดเรียงให้อัตโนมัติ ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการให้จัดเรียงอัตโนมัติหมายถึงเราจะจัดเรียงเอง เราจะเอามาจัดกลุ่มเอง แล้วก็ติ๊ก Auto ตรงนี้ออก นะครับผมก็ติ๊กออก ถ้าผมคลิกขวาอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่า Auto ตรงนี้ไม่มีแล้ว นะครับเอาทีนี้เราลองมาดูครับว่าการจัดวาง ตำแหน่งของไฟล์ต่างๆ มันจะเป็นอิสระแล้วหรือยังนะครับ แต่กี้เราลากแล้วมันก็จะจัดมากับ ตำแหน่งเดิมนะครับนี่ จะเห็นว่าเราสามารถลากแล้วก็ ไปวางยัง ตำแหน่งต่างๆของหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับ เพื่อที่จะจัด กลุ่ม งานกลุ่มเอกสารของเรานะครับ ให้อยู่เป็นกลุ่มนะที่เกี่ยวข้องกันอะไรประมาณนี้นะครับ เช่นเดียวกันครับหากเราไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนี้นะในทางตรงกันข้ามนะครับ คือมันดูสเปะสปะเราไม่ชอบ เราก็สามารถที่จะใช้รูปแบบของการจัดเรียงอัตโนมัติ กลับไปเหมือนเดิม ก็คือใช้วิธีการเหมือนเดิมเลยครับ ไปที่ View แล้วก็ไปติ๊กที่ Auto นะครับนะ Auto Icon ตรงนี้ พอกดติ๊กถูกปั๊บทั้งหมดก็จะถูกจัด เรียงให้อัตโนมัตินะโดยการ ชิดด้านซ้าย ทั้งหมดเลยนะครับนะก็เป็นระเบียบ อันนี้ก็เป็น ในเรื่องของการจัด ตำแหน่งไฟล์นะครับ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา เพื่อจัดให้เป็นหมวดหมู่ หรือ อาจจะจัดตำแหน่งไฟล์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยทางด้านซ้ายมือก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของ ผู้ใช้นะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์กับ หลายๆท่านนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปดีๆ สอนเกี่ยวกับเทคนิคความรู้เบื้องต้นง่ายๆนะครับ ให้เราได้รับทราบต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ